Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่เกม Rainbow Six Siege X นะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะอยู่กับช่วงเดินเล่นทุกด่านในเกมนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นด่านอะไร งั้นผมขออนุญาตพาทุกคนไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า ไป โอเค อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ผมเลือกเป็นด่าน Clubhouse นะครับ ด่านนี้เคยทำการ rework มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือครั้งนี้นะครับ โดยที่ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ค่อนข้างจะเจอบ่อยใน rank ในการ ban phase นะครับ ก็มันอาจจะเจอทุกด่านแล้วมั้งไม่แน่ใจ แต่ว่า ด่านนี้เล่นสนุกนะครับ ผมแนะนำเลยว่า Defender เล่นสนุกแน่นอนนะครับ แต่ Attacker บางทีก็เล่นยากแอบยากนะบางห้องเนี่ย ก็นะครับ อย่างที่ทุกด่านที่ผมเคยบอกคือจะมีจุดเกิดที่ อย่างต่ำก็คือ3นะครับหรือ 2 แล้วแต่นะครับ ก็ด่านนี้เนี่ยมีจุดเกิด 4 ที่นะก็จะมีเป็นประตูหน้านะครับ ก็คือตรงนี้บริเวณนี้นะครับนี่มีรถจอด ท่าเรือสินค้าก็คือบริเวณนี้นะครับนี่อยู่นี้ โกดังคือตรงนี้นะครับนี่ทางขวาพื้นที่ก่อสร้างคือด้านบนนะครับ construction นะครับโดยที่ผมจะเกิดบ่อยก็คือตรงบริเวณโกดังกับ บริเวณท่าเรือนะเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งมันจะเจอยากนะแต่ว่า ผมขออนุญาตเดินตรงหน้าประตูเลยแล้วกันไปที่ประตูหน้าว่า ตรงนี้เนี่ยมัน เอางี้ก่อนคือตรงนี้เนี่ยมันสามารถเดินเชื่อมกันได้นะก็คือตรงนี้ใช่ป่ะ เดินมาตรงนี้ได้นะนี่ เห็นป่ะเนี่ยทางเนี้ยเดินได้ เดินเลี้ยวขวาก็จะเจอกับโกดังใช่ไหมแล้วโกดังเนี่ยเดินมาเลี้ยวขวาตรงนี้เนี่ยจะเจอกับทางไป construction แล้ว construction เนี่ยเดินมาปุ๊บจะมาเชื่อมกับตรงนี้นะครับ ท่าเรือมันคือเราเกิดตรงบริเวณนี้นะครับเดินออกจากตึกมาปีนอะไรขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เดินมาได้เลยนะครับจะเจอทางฝั่งทางนี้ก็ไปกันได้หมดนะครับแต่ว่า ผมขออนุญาตเกิดประตูหน้าดีกว่าก็ไปโอเคนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับนี่มันเดินเชื่อมกันได้ปะเนี่ยเดินทางนี้ก็ได้หรือว่าจะเดินทางนู้นก็ได้นะครับ อย่างแรกเลยคือเรามาดูกล้องในฉากด้านนอกกันเลยดีกว่าว่าด่านนี้มีกล้องไหนบ้างก็ไป ตัวแรกนะครับคือประตูหน้าคือตรงบริเวณนี้นะครับนี่อยู่หลังรถสวาทนะสีดำตรงประตูเขียวนี่นะนี่ ตัวแรกนะครับ ตัวที่2อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับก็คือตรงบริเวณแถวโกดังนะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่ คือคุณเกิดตรงประตูหน้าแต่ยิงได้2ตัวเนี่ยโกดังก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ปกติโกดังเนี่ยคนเกิดโกดังมันจะเดินขึ้นมาบันไดนิดนึงคือยิงได้เลยนะครับนี่คือจะเกิดบริเวณนี้นะนี่ เดินขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็เจอได้เลยนะครับอยู่นี้ เนี่ยอยู่นี้เนี่ยยิงได้เลยอยู่นี้นะครับ ตัวที่3อยู่ตรงบริเวณ construction นะครับก็แถวๆนั่นแหละเดี๋ยวไปให้ไปดูนะว่าเป็นไง ใช่ป่าวะ construction ปะ อยู่นี้นะนี่ เกิดคอนตักเดิน มันเดินตรงไหนวะคอนตัก ข้างหลังปะผมไม่แน่ใจผมไม่ค่อยได้เกิดอะไม่ได้เกิดบ่อยก็เลยลืมนะครับ ตรงนี้นับนี่อีกตัวตัวที่3นับตัวที่4มีหรือเปล่านี่อะไรเมื่อกี้ ขว้างมีดเล่นนะหรือไง ตัวที่4น่าจะ ไม่มีนะเพราะว่ามันสุดแค่ตรงเมื่อกี้แล้วก็ถ้าเดินมานี้เนี่ยคือหน้าประตูเจอแล้วเนี่ยเห็นปะ หมดแล้วนะครับงั้นขออนุญาตพาทุกคนเดินเข้าไปชั้นหนึ่งเลยดีกว่าว่าด่าน clubhouse เนี่ย เอางี้ผมขอชั้น2ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันมีชั้นใต้ดินนะครับก็ผมขออนุญาตปีนขึ้นไปชั้น2นะว่ามีห้องอะไรกันบ้างงั้นขออนุญาตเข้าไปเลยนะครับ โอเคชั้น2นะผมขอเริ่มจากตรงบริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณของชั้น2ที่มันเป็นระเบียงด้านหน้านะครับด้านหน้าของ clubhouse นะ โดยที่จะมีหน้าต่าง3บานนะครับ4บานเลยดีกว่ามีตรงนี้1บาน2บาน3บานแล้วก็4บานบานแรกคือเข้าไปที่ห้องอะไร เข้าไปที่ห้อง ยิมนะครับซึ่งห้องยิมเนี่ยมันคือห้อง site นะครับแล้วก็จะมี hatch 1อันนะครับ นี่ลงไปข้างล่างนะครับ บานที่2คือเข้าห้องอะไรนะครับห้องของห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี่ห้องนี้ก็ห้อง site นะค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็กันดีๆนะครับ บานที่3คืออะไรคือห้องอะไรนะครับคือห้อง ไซต์ก่อสร้างนะครับมี hatch 1อันนะครับ นี่ แล้วก็มี soft wall นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ห้องที่4คือห้อง CCTV นะครับนี่คือ CCTV นะขวาสุดจำไว้นะครับ โอเค เริ่มจากห้องทางซ้ายก่อนนะครับ ทางซ้ายคือห้องยิมใช่ไหมห้องยิมเนี่ยมันมี soft wall รอบด้านคือตรงนี้เนี่ย soft wall หมดเลยนะนี่ขาวๆเนี่ย แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นไม้นะครับนี่ แล้วก็มันจะมีทางที่เจาะมาจาก ระเบียงนะครับระเบียงที่อยู่ด้านนอกเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นไงนะครับมันวิ่งมาได้นะนี่ตรงนี้ เนี่ยจะมีทางที่เจาะได้นะปีนขึ้นมาจากบริเวณ รถเทรลเลอร์นะครับถ้าจะไม่ผิดน่าเกิดโกดังมั้งแล้วก็วิ่งยาวมานี่เลยแล้วก็มาปีนตรงนี้นะครับนี่ปีนขึ้นมานี้ นี่ แล้วก็มาเจาะเข้าตรงนี้นะครับนี่ เจาะตรงนี้นะครับมันจะทะลุไปโดน โทษมันยิงไม่ทะลุเหรอวะ ไปตรงบริเวณยิมนะครับ มันคือตรงนี้แหละ คอมเพรสเซอร์แอร์เรียกง่ายก็ได้นะ ปีนได้ปะไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าจะปีนมานี้ก็ได้นะนี่มานี้นะครับแล้วก็ถ้าอยากกลัวตายหน่อยก็ชิดซ้ายปีนแอร์ตรงนี้นะครับปีนตรงนี้ แล้วก็เล็งตรงนี้ก็ได้นะครับ หมายถึงทางนี้นะเริ่มจากซ้ายเนี่ย โอเค ก็ตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมกับห้องนอนนะครับโดยที่เป็น soft wall นะครับนี่แล้วก็ทางเดินตรงนี้จะมีทางเดินนิดหนึ่งนะครับก็คือไปตรงบริเวณบันไดทางลงทางขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ จะมี จะมีทางเชื่อมไปอีกนะก็คือบันไดใช่ไหมเดินขึ้นมาจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาคือห้องนอนนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยคือห้องของห้องออฟฟิศโลจิสติกซึ่งจะมี hatch 1อันนะครับซึ่งมาจากบริเวณดาดฟ้านะครับเจาะลงมาได้เลยนะครับ เนี่ยลงมาโดดตึงลงมาได้เลยนะครับแล้วก็ห้องโลจิสติกเนี่ยจะมีห้องย่อย2ห้องนะก็คือห้องของห้องเซฟลับที่จะมีห้องเงินนะครับจำไว้ตรงนี้จะมีเงินนะครับแล้วก็จะมีเป็นห้อง เหมือน เบรกเกอร์เอาง่ายนะเป็นห้องเบรกเกอร์นะครับก็ห้องเบรกเกอร์เนี่ยจะเชื่อมกับห้อง construction นะครับนี่ตรงนี้นะนี่ อันนี้ก็เป็น soft wall นะครับเชื่อมกับห้องนอนนะครับ โอเค ห้องนอนก็จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะมี soft wall 2แผ่นนะครับเอาไว้แอบได้นะครับโอเค โดยที่เรามาจากเรามาที่ห้องต่อกันที่ห้องconstruction นะครับ construct เนี่ยจะมี จุดที่ไว้เล่นได้นะครับก็จะมีจาก Windows นะทางเข้าแล้วก็จะมี soft wall ตรงนี้1แผ่นนะครับเจาะเข้าได้แต่ว่าก็ แล้วแต่คุณนะว่าจะเจอใครหรือเปล่าในห้องนี้นะครับก็ระวังด้วยนะครับ แล้วก็เดินต่อมาจากห้อง construct ก็คือห้อง เก็บเงินสดนะครับต้องห้องนี้คือห้อง site นะครับนี่ห้องนี้ตรงนี้นะครับจะมี soft wall 1แผ่นตรงนี้เจาะมาได้นะครับ นี่ site soft wall หมดเลยนะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีก site หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็ soft wall ล้วนๆเลยนะครับมีหน้าต่างเข้ามานะครับ โอเคแล้วก็จะมีจาก ระเบียงนะครับที่วิ่งมาจากบริเวณ อันนั้นอะไรวะ โกดังนะครับวิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาได้เลยปีนขึ้นมาแล้วก็มาเจาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีบันไดวนเล็กน้อยนะวนจากข้างล่างมานะครับนี่วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ <coughs> ผมแนะนำว่า ถ้าเล่นตรงนี้เนี่ยเอาเขตมาดีกว่านะครับเอาเขตมาหรือเอา Bandit มาถ้าคุณ trick เป็นนะเอา Bandit เอาเขตมานะครับเอามาวางตรงนี้นะครับนี่เจาะตรงนี้1อันวางนี้ก็ได้แต่ก็ระวังคนยิงจากตรงนี้นะ แล้วก็อีกอันเนี่ยวางนี้นะครับถ้าเป็นเขตนะวางนี้มันจะแปะตรงนี้ได้พอดีแต่ถ้า advance หน่อยกลัวเสียสักอันหนึ่งเนี่ยเอาของเขตมาใช่ไหม วางตรงนี้นะครับนี่ คือโดนแค่แทชเชอร์แต่ว่ากาลีจะไม่ค่อยโดนนะครับอันนี้ปกติผมเล่นอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น rotate นะครับผมแนะนำว่าตรงนี้คือ rotate นะอย่าไปปิดนะ โอเค แล้วก็เดินมาอีกห้องนึงจะเป็นห้องของโรงรถซึ่งโรงรถจะมีทางเดินบันไดขึ้นมาชั้น2นะครับ มันเชื่อมกันได้แหละแต่ว่ามันคือโรงรถซะส่วนใหญ่นะคือชั้น1ชั้น2มันรวมกันเดี๋ยวผมค่อยพูดทีเดียวนะครับ โอเคหมดหรือยังชั้น2น่าจะหมดแล้วนะมันมีห้องแค่นี้เองไง ก็ กล้องนับชั้น2มีประมาณ2ตัวน่าจะใช่นะก็คือตัวแรกเนี่ยคือหน้าห้องนอนนะคือเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยเจอได้เลยนะนี่เดินขึ้นบันไดมาอยู่นี้นะนี่ แปะ1ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวนึงคือตรงบริเวณห้องโรงรถนะครับ เดินมานะ ก็คือตรงนี้นี่ ชิดซ้ายมองบนขึ้นไปแปะ ก็หมดไปแล้วนะครับกล้อง2ตัวนะครับแล้วก็ชั้น2นะครับมันมีประมาณนี้งั้นเราลงไปลุยกันชั้น1เลยดีกว่าว่าชั้นข้างล่างเนี่ยมีห้องอะไรกันบ้างงั้นขออนุญาตเดินลงไปเลยนะครับ ปุ๊บปั๊บเดินลงมานะครับตรงนี้เนี่ยทางเดินลงบันไดเนี่ยมันจะมีโดนบันไดอันนี้เขาเรียกบันไดกลางนะครับซึ่งตรงบันไดกลางเนี่ยจะมีทางขึ้นไปชั้น2นะจะมีหน้าต่าง1บานนะครับซึ่งอามารุชอบเข้าตรงนี้บ่อยๆนะบินขึ้นมาฟีบปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็มันเล็งยิงได้แต่ว่าก็เสี่ยงๆหน่อยนะครับถ้าเป็น rank เนี่ยมันซัดได้ง่ายเพราะว่ามันไม่มี attacker safeguard นะครับคือคุณสามารถซัดได้เลยนะครับนี่โป๊ะโป๊ะโป๊ะตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเราเดินลงมาดูกันนะครับ ชั้น1นะครับเดินลงมานะครับจะเจอกับห้องอะไรห้องกว้างๆนี้คือห้องบาร์นะครับจะมี site 2 site นะคือตรงนี้1 site แล้วก็ตรงนี้1 site คือเวทีนะครับนี่เวทีคือตรงนี้นะนี่ เอางี้ก่อนห้องบาร์นะครับจะมี site จะมี hatch 1อันซึ่งลงไปชั้นใต้ดินนะครับ ตรงนี้นะนี่ พื้นเป็นไม้นะครับ ไม่เชิง2ห้องห้องนี้มีนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องบาร์เนี่ยจะมี soft wall กับห้องเวทีก็มี soft wall นะครับเป็น soft wall ไม้นะครับ2แผ่น ถ้าเราเดินมาทางขวาของห้องบาร์นิดนึงเนี่ยจะเจอกับห้องโต๊ะสนุกนะครับซึ่งโต๊ะสนุกเนี่ยจะมี hatch จากลงมาจาก ห้องยิมนะครับลงมาได้นะครับ แล้วก็จะมีทางเข้าหน้าต่างนะครับมาจากบริเวณหน้าประตูคุณโซโล่เข้ามาได้เลยนะวิ่งเข้ามาได้เลยนะครับจะมี soft wall ตัวนี้ประมาณ 2 แผ่น หรือเปล่าโอเค2แผ่นนั่นแหละ โต๊ะสนุกนะครับเดินออกมานะมันจะมีทางมาจากทางเข้าด้านนอกอีกทีก็คือทางโถงฝั่งตะวันออกก็คือ strip club นะครับเต้นลูกเสานะครับจำไว้เนี่ยไอไฟเนี่ยเต้นลูกเสาแล้วก็ทางออกนะครับอันนี้คือทางออกนะนี่มันคือทางเข้านั่นแหละมาจากบริเวณโกดังนะวิ่งมานี้ได้วิ่งมานี้เข้านี้ได้เลยนะครับนี่ เจอห้องเลยแล้วก็อีกทางนึงคือห้อง คลับเปลือยนะครับ strip club นะครับ <laughs> ไม่จามวะ โอ้ยจะให้จามก็ไม่จาม นะครับห้องไอเต้นลูกเสาเนี่ยมันมีทางเข้า2ทางก็คือทางประตูตรงนี้แล้วก็ประตูตรงนี้อันหนึ่งก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็จะมีทางเข้าตรงนี้คือ soft wall คือเข้าจากข้างนอกได้เลยนะครับตรงนี้ ทางเข้าทางแรกคือตรงนี้เนี่ยมาจากโกดังนะครับวิ่งมาได้เลยนะครับก็คือทางเข้าลานเก็บ ของเก่านะครับอันนี้คือลานขยะนะเนี่ยลานทิ้งขยะนะครับมาจากโกดังวิ่งมาได้เลยนะครับนี่ เนี่ยวิ่งมาเจอห้อง strip club นะครับอันนี้ก็ soft wall แต่ว่าไม่ใช่ข้างนอกนะครับ อันนี้คือห้องเปลี่ยนเสื้อนะครับแล้วก็ทางเข้าด้านหน้านะครับก็ soft wall แล้วก็มี hatch ตรงไหนวะตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับนี่ตรงนี้ คือผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะทำไว้ทำไม น่าจะเป็นพวกsecure area ไม่ก็ hostage หรอมั้งก็คงทำไว้เผื่อคนมันอยากเข้าตรงนี้นะครับเมื่อไหร่มึงจะพังกู ทางนี้ก็มาจากบริเวณโกดังได้นะมันเลือกได้2ทางนะครับ อยากวิ่งใกล้วิ่งไกลแล้วแต่คุณนะครับแต่ประตูหน้าก็มาได้นะแต่ผมแนะนำว่าให้มาจากโกดังดีกว่านะครับ โอเคกลับมาจากห้อง Street Club นะครับ Street Club เนี่ยจะมีทางเข้าใช่ไหมเมื่อกี้2ทางแล้วก็เชื่อมไปตรงโต๊ะสนุกนะครับแล้วก็ไอ้หน้าห้องโต๊ะสนุกเนี่ยจะมีอีกห้องหนึ่งก็คือห้องของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้นะนี่มันจะเป็นทางเล็กๆนะครับนี่ เดินเข้ามาเจอห้องบาร์นะครับ แล้วก็ห้องบาร์เนี่ยเดินตรงมาจะเป็นห้องเวทีเต้นใช่ไหมเวทีเต้นจะมา มี hatch 1อันนะครับลงมาจากบริเวณห้อง construction ชั้น2นะครับโดดลงมาได้เลยนะครับ เอาฟิวจอดลงมาก่อนก็ได้แล้วก็โดดลงมานะครับ จะมีทางเข้าจากหน้าประตูนะครับนี่มันจะเขียนว่าบาร์นะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยทางเข้าหน้าประตูอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เลี้ยวซ้ายคือเวทีเต้นนะครับ เลี้ยวขวาไปอีกนิดนึงคืออะไรคือ lounge นะครับก่อนจะไปถึงห้อง garage นะครับก็ห้องโรงรถนั่นแหละ เลี้ยวซ้ายมาคือห้องอะไรห้องวัสดุนะครับแต่ผมจะเรียกเป็นห้องเก็บ มอเตอร์นะครับห้องซ่อมนะครับห้องเก็บพวกมอเตอร์อะไรเงี้ยจะมีทางเข้ามาจากบริเวณ ไอ โกดังสินค้า นะครับวิ่งมานี้ได้แต่ว่าระวังตรงนี้ยิงนะครับนี่ โอเค เนี่ยตรงเนี้ยเดินมาได้อันนี้ก็พื้นไม้นะเนี่ยชั้น2ในพื้นไม้หมดเลยเจาะได้ ส่วนตรงนี้มาจากบริเวณ construction นะครับวิ่งมาตรงมาเข้ามานี้ได้เลยนะครับ โอเค ทำไมผมรู้สึกผมไปโซนมั่วเลยวะ <laughs> ช่างมาแล้วกันนะครับ เดินตรงมานะครับก็จะเจอกับห้องของห้องโรงรถนะครับโรงรถก็มีทางเข้าอีกหนึ่งทางคือตรงนี้นะครับนี่ มาจากโกดังนะครับแต่ก็ระวังคนนอนจากชั้น2ยิงมาได้นะครับนี่ผมจะดูมุมมองนะครับมันยิงได้สบายด้วยนะครับนี่ ก็ระวังนะครับ ห้องโรงรถเนี่ยมันมีทางลงไปใต้ดินนะก็คือมันจะมีฝาอะไรบางอย่างที่แม่งเปิดลงไปนะครับแล้วก็โดดลงไปได้เลยแล้วก็จะมีทาง soft wall 4แผ่นตรงนี้นะครับเข้ามานะครับ อีก2แผ่นคือตรงนี้คือเข้าไปตรงบริเวณห้อง lounge นะครับ แล้วก็เดินตรงมาจาก lounge ใช่ไหมจะมีทางขึ้นไปตรงห้องบริเวณห้องนับเงินนะครับนี่ตรงนี้เดินขึ้นไปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีห้องเล็กๆนะครับซึ่งมันจะเป็นทางลงไปใต้ดินนะครับแล้วก็มาจาก ทางโกดังซึ่งจะเป็น barricade นะครับโดดเข้ามานะครับเนี่ยจะเลือกเอาระหว่างลงไปข้างล่างหรือว่าจะเดินต่อไปที่ lounge นะครับ โอเคเหลืออีกโซนหนึ่งนิดหนึ่งนะครับก็คือห้อง หลังห้องบาร์นะครับก็คือทางเดินยาวๆนี่แหละเนี่ยทางเดินตรงนี้นะครับเนี่ย จะมีห้องครัวอีกหนึ่งห้องนะครับนี่ห้องครัว จะมี hatch นับลงไปข้างล่าง จะมี window ทางเข้าจากบริเวณ ก่อสร้างนะครับ อย่างนี้ลงไปข้างล่างได้เลยเนี่ยแล้วก็มีประตูนะครับเลือกเอาว่าจะโดดเข้าตรงห้องครัวหรือว่าจะเดินเข้ามาจากบริเวณก่อสร้างนะครับเลือกเอาแล้วแต่คุณเดินนะเข้ามานะครับ เนี่ย โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกับที่ตรงห้องไอเก็บอุปกรณ์นะครับนี่ ก็คือมี2ประตูนั่นแหละเนี่ยเห็นป่ะเข้านี้ก็ได้หรือเข้านี้ก็ได้แต่ว่าทางนี้เนี่ยจะโดนสุ่มเล็งยิงง่ายกว่านะก็คือพวกที่อยู่ตรงห้องน้ำเนี่ยมันจะยิงคุณง่ายกว่านะครับเขานอนตรงนี้เนี่ยเขาเห็นได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ยิงโป๊ะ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 ตาย ส่วนกล้องชั้นหนึ่งเนี่ย ก็มีตรง ห้องบาร์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีคือตรงห้องลงรถแต่ว่าผมยิงไปแล้วนะครับ ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างกันว่าชั้นล่างเนี่ยมีห้องอะไรกันบ้างงั้นขออนุญาตพาเดินลงไปชั้นใต้ดินกันเลยนะครับว่า <coughs> มีห้องอะไรกันบ้างก็ไป ขออนุญาตเดินลงบันไดกลางนะครับบันไดกลางลงไปแล้ว เจอกับอะไรเจอกับทางเดินลงมาที่คุณไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันแคบนะครับเดินลงมาจะเจอกับห้องโถงทางเดินใต้ดินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น soft wall ซะส่วนใหญ่แล้วนะเนี่ย soft wall หมดเลยนะครับเนี่ย คือโดนยิงง่ายมากนะครับ จะมีทางเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาผมก็เนี่ยเลี้ยวขวาก่อนเพราะว่ามันจะเดินไปจบที่ซ้ายอยู่ดีนะครับเลี้ยวขวาไปจะเจอกับห้องอะไรนะครับห้องอุปอนุสรณ์นะครับจะมี biker chopper เอาง่ายจะมีห้อง chopper 1อัน จะมี hatch ที่ลงมาจากห้องบาร์นะครับตรงนี้แล้วก็จะมีที่ให้นั่งแอบเดินเข้ามาจะเจอกับห้องโบสถ์นะครับ ซึ่งห้องโบสถ์ตอนนี้ตรงนี้เนี่ยจะมีโค้กนะครับวางอยู่บนเก้าอี้นะครับจะมีโค้ก 3-4 ถุงวางอยู่บนเก้าอี้แล้วจะมี jukebox แล้วก็จะมีเป็น soft wall นะครับ ซึ่งมาจากบริเวณนี้ได้ลงจากลงรถมาเดินมาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ห้องโบสถ์เนี่ยมันคือห้อง site นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ผมแนะนำว่า ไม่ปิดดีกว่านะครับเอาไปปิดตรงนี้ดีกว่าถ้าอยากเล่นนะ โอเคห้องโบสถ์นะเดินออกมาจะเจอกับห้องอะไรนะครับเธอทางเดินเลี้ยวขวานิดนึงจะเจอกับห้องคลังแสงนะครับ ห้องคลังแสงคือเชื่อมกับห้องข้างบนก็คือห้องของห้องครัวนะครับจาก hatch นะครับ คือ soft wall ตรงนี้ตรงห้องครัวเนี่ยหมดเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยคือหินนะครับนี่ แล้วก็ตรงห้องคลังแสงเนี่ยมีทางเข้าอีกทางนึงคือทางบริเวณห้องอเนกประสงค์นะครับซึ่ง ผมจะเรียกว่าห้อง blue นะครับมันคือblue room นะมันเป็นห้องสีฟ้าๆเห็นป่ะเนี่ยมันจะเป็นโทนฟ้า จะมี hatch ลงมาจากห้องเก็บวัสดุแล้วก็ทางเดินลงมาจากห้อง lounge นะครับเดินลงบันไดมาแล้วก็ห้องโรงรถนะครับโดดลงมาแล้วก็เดินลงมานะครับนี่ แล้วก็จะมีทีเด็ดอีกห้องหนึ่งของห้องนี้ก็คือทางเชื่อมไปบริเวณห้อง อุโมงค์หนีภัยนะครับห้องนี้ มี soft wall 2แผ่นแนะนำว่าเอา bandit มาปิดนะครับหรือว่าเอาเขตมาก็ได้ปิดตรงนี้แหละคือผมแนะนำว่าเอามาปิด reinforce ดีกว่าเพราะว่า ถ้าเจาะจากใต้ดินมาเนี่ยมันค่อนข้างจะกันยากนิดนึงนะแต่ไม่กันยากหรอกเพราะว่ามันมีประตูทางเดียวนะครับนี่ เนี่ยมีประตูเดียวเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย ยิงได้เลยนะนี่ ก็หมดแล้วนะมีแค่นี้ห้องข้างล่างนะครับก็คือตรงนี้ก็ soft wall เดินเชื่อมกันได้นะนี่อันนี้ก็เจาะ hatch ลงมาได้เลยนะครับ ก็กล้องนับชั้นใต้ดินมีตัวเดียวก็คือตรงบริเวณหน้าห้องทางลงน้ำนี่ตรงนี้ โอเคก็หมดไปแล้วสำหรับด่าน Clubhouse นะครับสำหรับด่านต่อไปจะเป็นไงก็รอติดตามชมในด่านหน้าว่าผมจะเลือกเป็นด่านอะไรนะครับ คุณพิมพ์อะไรมาผมก็รับฟังนะแต่ว่าก็ตามใจผมอยู่ดีนะครับก็แล้วกลับมาเจอกันในด่านหน้าว่าจะเป็นด่านอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด่าน Clubhouse นะครับสำหรับเจอกันในด่านหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย